สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Slime Hunter นะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีเรียกสัตว์เลี้ยงออกมาเนี่ย หรือวิธีการหาเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ หรือวิธีการเรียกเนี่ยเรียกกันยังไง แล้วก็มาดูตัวนี้ด้วย เอ็น พี ซี ตัวเนี่ยฟักไข่ Creature เนี่ย ที่เป็นรูปหมีนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนเลย ตัวนี้นะ โอเคครับ กดไปเลยนะครับ ที่รูปหมีนะ อันนี้เราก็จะได้เลือกฟักไข่นะครับ ว่าจะเอาไข่อันไหนนะ งั้นผมเอาตัวนี้แล้วกันตัวปลานะ อันนี้เขาก็ให้เราไปทำ quest ทั้งหมด ไหนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เลื่อนลงมาไม่ได้สักทีฮะ ทำไมเลื่อนไม่ได้ ทั้งหมดกี่อันเนี่ยสี่อันใช่ไหม มันเยอะเกินเหรอเนี่ย หรือต้องมันเลย ทับกันเนี่ย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนได้ไหมอ๋อห้าอันนะ ทั้งหมดห้าอันเลยนะ คือเยอะมากๆเลยนะ แล้วดันเลื่อนลงมาไม่ได้ด้วย ประเด็น กดยกเลิกกันไหนได้บ้าง ไม่ได้ช่างมัน กดเปลี่ยนไม่ได้พอดีอันนี้มันเยอะเกินนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา เอ่อบอกวิธีการทำแล้วกันง่ายๆนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เอ้าได้ละ เมื่อกี้เหมือนไม่ได้ โอเคครับ ตอนนี้ได้แล้วนะ วิธีการทำนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่า เอ็น พี ซี พวกเนี้ย มันอยู่ตรงไหนนะครับ ให้กดตรงนี้เลยนะครับ ที่มีลูกศรเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เราก็กดวาร์ปไปเลยนะ แล้วตัวเกมเขาจะพามาเจอ เอ็น พี ซี เองนะครับ นี่นะครับ ตัวจิ้งจอกนะ แล้วกดเสร็จสิ้นเลยนะ โอ้ดังดังดัง อันนี้ เป็น quest ฟักไข่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขอเบาเสียงแป๊บนึง โอเค เราก็กดมาตรงนี้ต่อเลยนะครับ กดวาร์ปเลย อันนี้เขาให้เรา อาหารปลาสองชิ้น สะสมอาหารปลาสองชิ้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารับอันอื่นก่อนนะ เราทำอันอื่นก่อน นี่นะครับ อาหารปลานี่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย นี่นะครับ กดรับไปเลย วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ กดตามเลยนะ ตอนนี้ผมเหลือ อาหารปลานะ เดี๋ยวเรามาดูสักหน่อยนะ ดูตรงไหนแล้วเนี่ย นี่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 โอเค อันนี้ใช่ไหม เราต้องกดสร้างก่อนนะ กดสร้างก่อนนะ แล้วกดสร้างอันนี้ กดสร้างอีก เราต้องสร้างสามอัน แล้วเราก็เอาอาหารปลาเลเวลหนึ่งมาแลกเป็นเลเวลสอง กดปิดครับ เอาขาดอีก ขาดอีกเหรอเนี่ย นึกว่าครบแล้วเนี่ย อยู่ข้างล่างเลย ครบแล้วล่ะ ตอนเนี้ย สะสมอาหารเลเวลสอง อาหารปลา ก็ถูกแล้วนี่ เมื่อกี้ ก็ถูกแล้วนะ ทำไมไม่ได้ ก็ถูกแล้วนี่ สะสมสอง อาหารเลเวลสองเป็นอาหารปลา เดี๋ยวเราดูในนี้ก่อนนะ นี่ไง มีแล้วนี่ไง อาหารปลาสองอันหรือเป็นอันนี้ อันนี้เหรอ อาหารปลาเลเวลหนึ่งเหรอ อ่า ครบแล้วเป็นอาหารเลเวลหนึ่งนะ โอเคครับ เราก็กดวาร์ปกลับเลยนะ โอเคครับ อันนี้เราจะมาฟักไข่ปลาแล้วนะ ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร ได้ปลาทองนะครับ อันนี้ก็ใส่ชื่อว่า โกดีแล้วกันครับ อันนี้ก็สามารถเลือกฟักได้ต่อเลยนะครับ แล้ว เรามาดูระบบสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งอันนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ หินพวกนี้เลยนะครับ นี่อันนี้คือหินที่เอาไว้ อัญเชิญสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะอัญเชิญมาให้ดูสักอันนึง เอาตัวนี้แล้วกันเนาะ ไอตัวบอสเนี่ย นี่ครับ ได้รับสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วนะครับ ถามว่า ไอเนี่ย ไอตัว หินอันเนี้ยหามาจากไหนใช่ไหมครับ หามาจากที่ตอนเราตี monster ใช่ไหมครับ มันจะมีให้เรากด tab อะครับ ตอนแรก monster จะเป็นตัวใหญ่แล้วจะเป็น monster ตัวเล็กๆใช่ไหมครับ แล้วให้เรากด tab เพื่อจับมันนะครับ ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกนะครับ เพื่อนๆไปตีมอนเยอะๆนะครับ แล้วมันจะมีคำว่า tab ให้เรากดไปแล้วก็จะให้ จับสัตว์นะครับ ก็คืออันนั้นแหละ ก็คือหินเมื่อกี้นะครับ มันก็คือหินอันนี้แหละ ที่เรากด tab มาได้นะครับ เวลาเพื่อนๆไปตีมอนเยอะๆยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับ มีตก แล้วเราก็กด tab จับมานะครับ มันก็จะคือมันก็คือหินก้อนก้อนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดอัญเชิญมาได้เลย อันนี้เดี๋ยวผมก็จะ ไอหินอันเนี้ย ผมก็ไปได้มายังไงไม่รู้ผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน อันนี้ก็เอาไว้เรียกสัตว์เลี้ยงคุณภาพสูงเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา จะสุ่มนะครับ สักอันหนึ่ง ตัวเห็ดนะครับ ราชาเห็ดนะ ตอนนี้เรามีราชาเห็ดละ ดูซิเราจะได้ตัวอะไรดีๆบ้างไหม ราชาเห็ดอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้คือตัวอะไรเอ่ย ไม่เป็นไร เราก็กดสามารถกดมาดูได้เลยนะครับ โอ้ น่าจะเป็นที่เมืองไอ้นี่แน่เลย เขาเรียกว่าอะไรนะ เมืองเนี้ย พาลัมอะน่าจะเป็นเมืองพาลัมนะ แล้ววิธีที่เรา จะเอาสัตว์เลี้ยงตัวไหนออกมาใช้ใช่ไหมครับ กดมาที่สามขีดแล้วก็ตรงสัตว์เลี้ยงนะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ อันนี้สัตว์เลี้ยงก็ จะมีบอกว่าคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ในหน้านี้นะ อันนี้ผมก็เอาตัวนี้แล้วกันเนาะ เพราะมันเท่ดี หินสัตว์เลี้ยงผมว่า น่าจะสร้างได้นะ หรือเป็นที่ตัวเกมแจก หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ผมก็ได้มาแล้วแบบว่าได้มาตอนไหนไม่รู้อันนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็น่าจะมีเหมือนกัน นะครับ ก็สามารถ กดเรียกมาใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ หินที่มันเป็นรูปแบบนี้นะ นี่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 เดี๋ยวเราสุ่มสีเขียวบ้างนะ เอาสัก สามตัวนะ อันนี้ก็เป็นเมืองพาลัมหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเมืองพาลัมนะ ตัวเนี้ยเขียวๆเนี่ย เดี๋ยวเรากดดูเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการพามาดูระบบสัตว์เลี้ยงหรือระบบเพชรนะครับ แล้วก็ ระบบไอ creator อะไรสักอย่างที่เป็นไข่ปลาเมื่อกี้ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ผมก็บอกวิธีทำ quest ไปแล้วเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วเออ แล้วก็อย่าลืมนะครับ วิธีจับสัตว์เลี้ยงนะครับ เราก็ เวลามันมีตัว monster ที่แบบให้กดคำว่า tap นะครับ เพื่อนๆก็กดไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะสามารถจับได้นะครับ ก็มีโอกาสจับสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จด้วยนะครับ ปนๆกันไป แล้วก็พอจับได้ใช่ไหมครับ เราก็จะได้หิน แบบนี้มา แล้วเราก็เอามาเปิดใช้งานได้เลยนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ